ถ้ากูไม่ได้บวช ก็ไม่มีใครได้บวช
ตกลงนี่มันอาถรรพ์ใครกันแน่ครับ ของคุณโท หรือของพี่เฟิร์สพี่บอลลูนกันแน่
มึงสึก มึงตาย
ผมว่าภาค1เนี่ยธรรมดาไปแล้วณจุดนี้ภาค2เนี่ยคูณ2พี่นาค3เนี่ยคูณไปอีก3ความน่ากลัวของพี่นาคมันมากขึ้นตลอดแล้วก็เชื่อว่าภาคนี้น่ากลัวที่สุดตั้งแต่ทำพี่นาคมาครับ
ผมว่าภาคนี้เป็นภาคที่แบบผีพี่นาคน่าจะน่ากลัวที่สุดเลยนะมีความแค้นแล้วก็จ้องจะเอาอย่างเดียวอ่ะภาคนี้ผีผมว่าน่ากลัวครับ
มันเหมือนผีจริงๆอ่ะมันไม่เหมือนคนมาเล่นเป็นผีให้ดูน่ากลัวเลย
เดือดมากครับเดือดกว่าทุกภาคเลย
สำหรับใครที่อยากรู้ว่าจะแรงขนาดไหนต้องไปชมในโรงภาพยนตร์ครับผม
น่ากลัวมากๆน่ากลัวทุกคน
ของ